กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอขุนตาล ขอรายงานการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าหมื่น บาท และศูนย์เครือข่ายการศึกษาประจำตำบล ตำบลละ ห้าพัน บาท ประกอบด้วย ตำบลต้า ตำบลป่าตาล และตำบลยางฮอม เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ให้เป็นไปตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ ดังนี้ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอขุนตาล ได้ดำเนินการ โครงการพัฒนาการจัดการศึกษาการเรียนรู้สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนทุกระดับชั้นของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอขุนตาล มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ซึ่งประกอบด้วยการทำกิจกรรมอยู่สองกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง การประชุมคณะกรรมการดำเนินการ ซึ่งได้ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการประชุมของคณะผู้บริหาร คณะครูวิชาการ เพื่อร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาของนักเรียนและความต้องการที่จะดำเนินการ ได้มีมติที่ประชุมให้ดำเนินการในกิจกรรมที่สอง ซึ่งเป็นกิจกรรมการพัฒนาการจัดการศึกษาการเรียนรู้สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งในกิจกรรมนี้การดำเนินงานได้แบ่งกิจกรรมการใช้จ่ายงบประมาณ และความต้องการจำเป็นของแต่ละระดับชั้นแยกอยู่เป็นสามระดับ ประกอบด้วย หนึ่ง ระดับปฐมวัย ได้จัดทำแบบฝึกเสริมประสบการณ์ที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน สอง ระดับประถมศึกษา จะทำแบบฝึกกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ คณิตคิดเร็วทุกระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก และ สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ทำแบบฝึกเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ทั้งสี่กลุ่มสาระของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม จากการดำเนินงานทั้งสามกิจกรรม ทำให้เกิดผลลัพธ์ของแต่ระดับชั้น ได้แก่ ระดับชั้นปฐมวัย นักเรียนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านอยู่ในระดับดีขึ้นไป ระดับประถมศึกษา นักเรียนทุกระดับชั้นมีผลการเรียนในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์อยู่ในระดับดีขึ้นไป ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนมีพัฒนาการการเรียนรู้ทั้ง สี่ กลุ่มสาระอยู่ในระดับดีขึ้นไป และผลผลิตของแต่ระดับชั้นทำให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้อย่างหลากหลาย สามารถดำรงตนและการเรียนรู้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น สอง ศูนย์เครือข่ายการศึกษาตำบลต้าได้พัฒนาโครงการการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ Google Maps for Education ซึ่งได้ดำเนินการจัดทำขึ้นในระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับความรู้จากการฝึกอบรม ความรู้ด้านการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ Google Maps for Education สอง เพื่อให้ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษานำเอาความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปขยายผลต่อ ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับสถานศึกษาและนักเรียน และ สาม เพื่อให้ครู ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา สามารถใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาสถานศึกษา และจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ศูนย์เครือข่ายการศึกษาตำบลป่าตาลได้ดำเนินโครงการผลิตสื่อการเรียนการสอนและนวัตกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ผ่านการใช้สื่อการเรียนการสอน เพื่อให้ครูใช้สื่อการเรียนการสอนและนวัตกรรม ในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย และให้ครูผลิตสื่อและใช้สื่อการเรียนการสอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมและหลากหลาย ซึ่งได้ดำเนินการในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และศูนย์เครือข่ายการศึกษาตำบลยางหอม ได้ดำเนินการโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับตำบลยางหอม มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนานักเรียนระดับชั้นประถมวัยที่ให้มีพัฒนาการทั้งสี่ด้านที่ดีขึ้น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นและยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการทดสอบระดับชาติของนักเรียนให้สูงขึ้น ซึ่งได้ดำเนินการในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการดำเนินงานทั้งหมดนี้ การได้รับงบประมาณรายจ่าย การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอขุนตาล และศูนย์เครือข่ายการศึกษาตำบลต้า ศูนย์เครือข่ายการศึกษาตำบลป่าตาล และศูนย์เครือข่ายการศึกษาตำบลยางฮอม ก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่ดีขึ้น ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน และมีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้บุคลากร ครู และนักเรียนมีคุณภาพการศึกษาที่สูงขึ้น